วันนี้วันที่สามเดือนธันวาคมพุทธศักราชส5 6 7เป็นวันที่13ที่ข้าพเจ้านายกมนลนพโลทองขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริ์และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถอด บทที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสะมันตาจาักกวาเลสุอัตตราคัดฉันตุเทวตาสัตธรรมมังมุนิลาชะสะสุนันตุสักโมขะทังสักเคกาเมจะลูเปคิลิสิคละตะเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปลัตเถจะคาเมตะลุวะนะขะ พะเนเคหวัตถุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชะลธาละวิสะเมยักขะคันทัพพระนาคาติดทันตาสันติเกยังมะ <c oughs> ยังมุนิวระ,ะวะจะนงังสาธโวเมสุนันตุ ธรรมมะสวะนกาโรยมพระทันตาธรรมมะสวะนกาโรยมพระทันตาธรรมมะสวะนกาโรยมพระทันตาบทที่สองบทสวดนมัสการพระพุทธเจ้านะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามบทสวดไปสอนสระคมพุทธังสรนังขฉามิธรรมังสระนังขฉามิสังฆังสรนังขฉามิทุติยมปิพุทธังสระนังขฉามิทุติยมปิธรรมังสรนังขฉามิทุติยมปิสังฆังสรนังขฉามิ ตติยมปิพุทธังสรนังขะฉามิตติยมปิธรรมังสรนังขะฉามิตติยมปิสังขังสรานังขะฉามิบทที่สี่บทสวดสัจจกิริยาคาถานทิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวัลังเอเตนะสัจวะเชนะโสตทิเมโหนตุสัพทา นะทิเมสรนังอัญังธรรมโมเมสรนังวะลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตทิเมโหตุสพัพพทาะทิเมสรนังอัญังสังโคเมสรนังวัลังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตทิเมโหตุสพัพพทาบทที่ห้า มหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพักขวาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวะเนมหหตาพิขุสังเคนะสัตทิงปัจจะมะเตหิพิขุสเตหิสัพเทเหวะอาลหะเตหิสัทธหิจะโลกธาติ เทวตาเยุยเยนะสันนิปติตาโหนติพักขวันตังทศนายะภิกขุสังคจจะอัตโขจะตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตะสะโหสิ อายังโขภะขวาสเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาว,วเนมหัตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัจจะมัตเตหิภิกขุสเตหิสเพเ,เหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะธาหิเทวะตาเยภุยเยนะสันนิปปะตะตาโหติ พระขวันตังทัศสสนายะพิกุสังคัจยยนนุยะมะยมปิเยนะพระขวาเตนุปะสังกะเมยามะปุปะสังกะมิตวาพระขวะโตสันติเกปะเจกะคาถาพาเสยามติอะตะโขตาเทวตาเสยยะถาปิ นามะพะละวาปุลิโสสัมมิชิตังวาพาหังปะสาเลย,ยะปะสาสิปะสาลิตังวาพาหังสัมมิเชย,ยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรายหิตาพระขวะโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาพระขวันตังอะ วาเทตวาเอกะมันตังอัดถังสุเอกะมันตังทิตาโหเอกาเอเทวตาพระขวัตโตสันติเกอิมังคาถังอะภาสิทธมหาสมโยปะวะละสมิงเทวกายาสะมาคตาอาคะตัมหะ อิมังธรรม,มะสะมะยังทะกิตาเยวะอปะปลาชิตะสังคาติอะทะโอะอะปลาเทวะตาภะควะโตสันติเกอิมังคาถังอะพาสิปะตะละพิโวะสะมาทะหังสูงจิตังอะตะโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิขะ เถตวาอินทะลิยานิลักขันติปันทิตาติอัฏโขอ,อปลาเทวตาภะขวัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาคีลังเฉตวาปะรีคังอัฏะคีลังโอหัตจะมะเนชาเตจะรันติสุทาวิมะลา กุมตาสุถันตาสุาาสูานาคาติอจขอะปลาเทวตาภัควัตโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรารนังคปตาเสนาเตคะนิสันติอปายภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะลิปุเลสันติตี อะทะโขพัควาพิกขุอามันเตสิเยภุเยนะพิขเวทะสะสุโลก,กะทาสุเทวะตาสันนิปติตาโหนติตะถังะตังทะสะนายะพิขุสังัจะเยปิเตพิขเวอเหสุงอะตีตะมัทนานะละหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภคะวันตานังเอตะปะละมะเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสูงเสยะถาปิไมหังเอตะไละหิเยปิเตพิคะเววิภาวิสันติอะนาคตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระ,ะหิอาจิกิสมีพิขเวเทวกายานังนามานิกิตะยิสมีพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิสมีพิขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาถะสาธุกังมะนสิกะโลทะภาสิสมีติเอวัมพันเตติโขเตพิขุภะวัตโตปะจะโสสุงภะวาเอตะทะววจะสิโลกสิโลกะมะนุตกะสมียะถาภุมมาตะ ทะสิตาเยสิตาคิลิคัพระลังปะหิตตาสะมาหิตาปูทูสีหาวะสะลีนาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุดสุดทาวิปสัสสนะมะนาวิลาพินโยปันจัส เตยตะวาะวเนกาปิละวะ,ะเวตโตอามันตยิสทาสาวเกสารเนละเตเทวะกายาอาพิกันตาเตวิชาณาถาภิขว,วเตจะอาตัปะมะกะลุงสุตวาพุทธสัสสาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอะมนุสานะ ะสหะานังอัปเปเกสะตะมะทักคุงสะหัดสังอะทะสัตตะลิงสะกังเอเกสะหัดสานังอะมะนุสานะมะทะสุงอัปเปเกนันตะมะทักคุงทิสาสัพพังภูสาอะหุง ตันจะสับพังอภพิยายะวะวะขิตาวานะจะกุมาตาโตอามันตะยิสทธาสาวเกสารเนละเตเทวะกายาอภพิกันตาเตวิชาณาถะพิขโวเยโวหังจิตะยิสมีขีลาหิอนุบุพภโสสะตะสสหาสาวะ ยักขาภุมมากาปิละวะทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสะสีโนโมทะมานาอภิกามุงพิขูนังสะมมิติงวะนัง ชาสหัสสาเหมะวตายะขานานตตวันิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวัน,นะวันโตยะสาสีโนโมทมานาอาภิกามูภิขุนังสะมิติงวะนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานตตวันิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวัน,นะวันโตยะสาสีโนโมทมานา อภิกามุงภิกขุนางสะมิติงวะนางอิเจเต,เตโลละสะสะหัสายขานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยักษสีโนโมโทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสะมิติงวะนางเวสามิตาปจัจสะตายักษานานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยะสะสีโนโมทมานาอาภิกามุงพิขูรลังสะมิติงวะนงังกุมพิโลโลาชะคไโกเวปุลัสสะนิเวสนังพินโยนังสัตสะหัดสังยักขานังปะยิลูปะยิลูปาสติ กุมพิโลราชาคะหิโกโสโปาคาสะสามิติงวะนังปุลิมัจจาทิสังราชาทะตะลโถปะสาสติคันทัพานางอาทิปติมหาราชายะสะสิสโสปุตาปิตัสสะพระหโวอินทนามามะละมะฮัพพลา อิทธิมันโตชุต,ติมันโตวันละวันโตยะสสิโนโมทมานาอาภิกามุงพิคูนังสามิติงวะนังทขินัจะทิสังราชาวิลูละโหตับปะสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายะสัส,สิโส ปุตาปิตะสะพระหะโวอินทะนามามะหัพระลาอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยะสะศีโนโมทะมานาอาพิกามุงพิขุนางสามิติงวะนาง ปาชิมัจจาทิสังราชาวิลูปะโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายะสัสิโสปุตาปิตัสสะพระหโวอินทานาม,ามะหพระลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัวน,นะวันโตยะสสิโนโมโทะมานาอภิกามูภิกขังสัมิติงวะนัง ุตตะรจัจคิสังราชากูเวโลตปะสาสติยขานางังอธิปติมหาราชายสาสิโสปุตาปิตสะพหโวอินทะนามาม,ามะหพระลาอิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนวันโตยสสิโนโมทา,มานาอภิกามุงภิขุนางสะมิติวะนงัง ปุริมัทิสังทัตะละโถทัขีเนนะวิลูหโกปะชิเมนะวิลูปะโขกุเวโลอุตะลังทิสังจะตตาโลเตมหาราชาสมันตาจะตุโลทิสาทะทะละมานาอัถังสุวเนกาปิละวะ เวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูว,วัจนะนิกาสัทธามายากูเตนทุเวเตนทุวิตุจะวิตุโตสาหาจันทะโนกามเศโถจะกินนุคันทุนิคันทุจะปะนาโทโอปะมะโยจะเทวะสูโตจะมาตะลิ จิตะเสโนจะคันทโพโนพะโลราชาชโนสะโพอาคูปัญจสิขโขเจว,วะติมพระลูสุริยะวะัชะสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพาสหรา,าชุพิโมทนาอภิกามุงพิขุนังสามิติงวะนัง อาคาคูนาภาษานาคาเวสลาสาหตัดชากากรมพระรัตสตลาอาคูบายาคาสาหัตยาติพิยามุนาทะตะลถา,ลาจะอาคูนาคายะสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปา,าคะสมิติงวะนัง เยนาคะลาเชสหัสาหาลันติทิพพาธิชาปักคิวิสุทธจักคูเวหายะสาเตวะนะมะชะป,ปัตตาจิตลาสุปันนาอิติเตสนามังอะพยันตาทานาคะลาชานะมาสิสุปันนะโนเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุป,ปะวะหายนตานาคาสุปันนาสาระรณะมังสารณะมะกังสุพุทธังชิตวาวะชิละวชิระหัดเถนะสุมุทธังอะสุลาสิตาพาตะโลวาสวัเสเต,เต อิทิมันโตยะสักสิโนกาลกัญชามะอาพิสมาอะสุลาธานาเวคะสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาลาโทณมุจีสหสะสตันจะพระลิปุตตานังสัพเพเวโลจะนามกาสันในหิตวาพระลิงเสนัง ลาหุพัทธมุงปาคมุงสะมะโยธานิพะทันเตพิขุนางสามิติงวะนางอาโปจะเทวาภะทะวีจะเตโชวาโยตทาคมุงวะลุนาวาลุนาเทวาโสโมโจะยะสะสาสะหะเมตากะลุ นากายิกาอาคูเทวายะส,สัศิโนทะเสเตทะสัทธากายาสัพเพน,นัตตะวน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะส,สัศิโนโมธมานาอภิกามุงพิคูนางสามิติงวะนางเวณทุนจะเทวาสหาลีจะอสะมาจะทุเวยะมา จันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุละคิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุละคิตานขคตาปุริขิตาวาอาคูมะทะลัพา มะทะพระลาหากาวะสูนังวาสาวเสถสัตโกปาคะปุรินทะโททะเสเตทะสถากายา y สเพนนัตตะวน,นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยะสะสิโนโมทะมานาอะพิกามุงพิกุนังสามิติงวะนังอะถาคูสหาหภูเทวาชะละมะขิสิขาลิวะอะ ลิทกาจะโลชาจะอุมมาปุกผักนิภาสิโนวะลุนาสหธรรมาจะอัดจุตาจะอเนชชกาสูเลยยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทะเสเตทะสตากายาสเพนานัตตะวันนิโน อิทิมันโตชุตติมันโตวัน,นะวันโตยะสะสิโนโมทมานาอภิกามุงพิคุนังสะมิติงวะนางสะมานามหาสมานามานุสามานุสุตมมาคิถาปะทูสิกาอาคูอาคูมะโนปะทูสิกาอาถาคูทารโยเทวาเยจโลหิ ตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายะส,ะสิโนทเสเตทถสธากายาสเพนานตตะวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมโตวัน,นวันโตยะส,ะสิโนโมทะมานาอภิกามุงพิคูนางสมิติงวะนางสุก,กากะลุมอะลุนาอาคูเวค นะสาสาหาโอทาตะไยะหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทถามตาหาละคชามิสก,กายะจักยะ มิสกาจะยะสะสิโนทะนะยังอาคาปะชุนโ,นโยทิสาอะภิวะสะติทเสเตทสธากายาสะเพนานัตวัน,นิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสะสิโนโมทะมานาอะภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนางเคมิยาตุสิตายามากักาจะยะ สสิโนลัมพิตก,การามะเศถาโชตินามาจาสวานิมมะนิมมานารติโนอาคูอาถาคูปะละนิมมิตาทเสเตทสธากายาสเพนานัตตะวัน,นิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวัน,นะวันโตยะสสีโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงวะนาง สเถตสเถเตเทวนิกายาสัพเพนานตะวันนิโนนามันนะวะเยนะอาขันชุงเยจันเยสะสะทิสาสะหะปะวุทะชาติมคีลังโอคะตินนะมนาสวังทเขโมะตะลังนาคังจันทังวะอสิตติตัง สุภะหะมาปะ,ะมะโตจะปุตตาอิทิมะโตสะหะสะนังกุมาโลติโสจะโสปาคาสะมิติงวะนังสะหะสะภะมะโลกานังมะหาภะหะมาพิติทะติอุปะ ปันโนชุติมันโตพิสมากโยยะสะสิโสทเศษะอิสลาอาคูปเจกะวะ,ะวะติโนเตสันจะมะฉันโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโต <c oughs> เตจะสัเพอะภิกันเตสินเทเทเวสะพละหะมะเกมาละเสนาอภิกามิปะสะกันหัดส,สะมันทิยังเอถะคันหัดถะพันทะทะลาเคนพันทะมัดถูสะมันตาปะลิวาเลถะมาโวมุจิถะโกจิน่งอิติตะทะ มหาเสนกันหาเสนังอะเปยัสยิปานินาตะ,ะมาหัจจะสะลังกะตะวานะเพละวังยถาปาวุสะโกะเมโขทะนยันโตสะวิชุโกะตะัสาโสปจุถาปจุทาวติสังกุโท อะสยังวเสตันจะสัพังอะพิยายะวะว,ะวะขิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสธาสาวเกสารเนระเตมาะเสนอะพิกันตาเตวิชานาถะพิขโวเตจะอาตปะมะกลุงสุตว่าพุทธัสสะสาสะนังวีตลาเคหิปะกามุง เนสังโลมัมปีกิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาภะยาตีตายะสะสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวะเกกาสาวกาเตชะเนสุตาติ